สะพรึง SIPRI ชี้มหาอำนาจโลกแข่งสะสมนิวเคลียร์เพิ่ม รัสเซียอเมริกา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จีนที่ สาม ปักกิ่งยันมีเอาไว้ป้องกันไม่รุกรานใคร อยู่ๆคลังสมองของอเมริกาก็ออกมาเผยแพร่รายงานว่ามหาอำนาจกำลังเพิ่มอาวุธนิวเคลียร์มากขึ้น จากข้อมูลเดิมโดยไม่ได้บอกแหล่งที่มาของข้อมูล แต่น่าสังเกตว่ากลับเน้นไปที่จีน ว่าจีนกำลังเพิ่มหัวรบนิวเคลียร์มากผิดปกติทำให้จีนต้องรีบออกมาโต้ว่าจีนไม่เคยเผยแพร่ข้อมูลทางทหาร แล้วคลังสมองอเมริกามาจากไหน และย้ำว่ามีเอาไว้ป้องกันอธิปไตยของชาติ และจำเป็นต้องปรับให้ทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์การเคลื่อนไหวทางทหารของสหรัฐในปัจจุบัน สิบสาม มิถุนายน หกหก สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์เปิดเผยว่า สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติ สต็อกโฮล์ม หรือ SIPRI เผยแพร่รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มหาอำนาจนิวเคลียร์กำลังปรับปรุงและขยายคลังอาวุธให้ทันสมัย ท่ามกลางความตึงเครียดทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นตามรายงานของ think tank หรือคลังสมองของตะวันตกประมาณการว่าในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม รัสเซีย สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส จีน อินเดีย ปากีสถาน เกาหลีเหนือ และอิสราเอล มีหัวรบทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง หัวรบ โดย เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หัว ถูกเก็บไว้ในคลังสินค้าทางทหาร สำหรับการใช้งานที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้น แปดสิบหก หัวรบจาก หนึ่ง ปีก่อนหน้านี้รายงานยังอ้างด้วยว่าณเดือนมกราคมรัสเซียและสหรัฐซึ่งระหว่างพวกเขาครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก มีหัวรบติดประจำการ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หัวตามลำดับ ปีที่แล้วรัสเซียมีหัวรบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด หัวรบ ในขณะที่สหรัฐมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หัวรบ ตามข้อมูลของ SIPRI แต่ว่าในคลังแสงปรากฏว่ารัสเซียมีถึง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หัวรบสหรัฐมี ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ และจีนมาเป็นอันดับ สาม ที่ สี่ร้อยสิบ หัวรบ คลังสมองตั้งข้อสังเกตว่าขนาดของคลังอาวุธนิวเคลียร์ตามลำดับ ดูเหมือนจะค่อนข้างคงที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ว่าความโปร่งใสเกี่ยวกับกองกำลังนิวเคลียร์จะลดลงในทั้งสองประเทศหลักหลังการปะทุของสงครามในยูเครน ตลอดทั้งปีคลังแสงนิวเคลียร์ของจีนเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยห้าสิบ หัวรบเป็น สี่ร้อยสิบ หัวรบSIPRI ประเมินแล้วก็เสริมว่าภายในสิ้นทศวรรษนี้ปักกิ่งอาจจะมีขีปนาวุธข้ามทวีปอย่างน้อยเท่ากับสหรัฐหรือรัสเซีย รายงานระบุว่าสหราชอาณาจักรไม่คิดว่าจะเพิ่มคลังแสงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ว่าจำนวนหัวรบคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอีกหลายปีข้างหน้า ในขณะเดียวกันฝรั่งเศสยังคงดำเนินโครงการพัฒนานิวเคลียร์ ในขณะที่อินเดียและปากีสถานดูเหมือนจะขยายคลังแสงนิวเคลียร์ของตนเพิ่มขึ้นด้วย กล่าวกันว่าเกาหลีเหนือกำลังจัดลำดับความสำคัญของโครงการนิวเคลียร์และคาดว่าได้ประกอบหัวรบเอาไว้ราว สามสิบ หัวรบ SIPRI กล่าวเสริมว่าอิสราเอลซึ่งไม่ยอมรับว่าครอบครองอาวุธนิวเคลียร์อย่างเปิดเผย ว่ากำลังปรับปรุงคลังแสงนิวเคลียร์ของตนให้ทันสมัย คลังสมองยังชี้ให้เห็นถึงการพังทลายของสถาปัตยกรรม และการควบคุมอาวุธทั่วโลก ท่ามกลางความขัดแย้งในยูเครน โดยสังเกตจากการตัดสินใจของวอชิงตันที่จะหยุดการเจรจาด้านเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์กับรัสเซีย และการที่มอสโกระงับสนธิสัญญา New START ในปี สองพันสิบ ซึ่งจำกัดคลังอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐและรัสเซีย ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียประกาศความเคลื่อนไหวดังกล่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยชี้ให้เห็นถึงการปฏิเสธของสหรัฐที่จะอนุญาตให้มีการตรวจสอบโรงงานนิวเคลียร์ของตน เขายืนยันว่ามอสโกจะยังคงปฏิบัติตามข้อจำกัดข้อตกลงเกี่ยวกับการติดตั้งหัวรบไม่เปลี่ยนแปลง ประเด็นการเพิ่มหัวรบนิวเคลียร์ของมหาอำนาจที่กำลังเป็นคู่ขัดแย้งขณะนี้ทำเอาชาวโลกอกสั่นขวัญหายเข้าไปอีก ผู้เชี่ยวชาญชาวจีนได้หักล้างการคาดเดาและข้อกล่าวหาของต่างชาติ เกี่ยวกับโครงการปรับปรุงคลังอาวุธนิวเคลียร์ของจีนให้ทันสมัย โดยเน้นย้ำว่าการมีกองกำลังนิวเคลียร์ที่น่าเชื่อถือของจีนมีส่วนสร้างสันติภาพและเสถียรภาพของโลก ท่ามกลางความตึงเครียดและแรงกดดันจากสหรัฐไม่ได้มีเอาไว้คุกคามหรือข่มขู่ใครหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวในการแถลงข่าวตามปกติเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ว่าจีนปฏิบัติตามยุทธศาสตร์การป้องกันนิวเคลียร์รักษาความสามารถด้านนิวเคลียร์ในระดับต่ำสุดที่จำเป็นสำหรับความมั่นคงของชาติ และก็ไม่ได้กำหนดเป้าหมายไปยังประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะ Chinese Foreign Ministry Spokesman หวังเหวินปิน เขากล่าวว่าเราปฏิบัติตามคำมั่นของเราที่จะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกในทุกเวลาและภายใต้สถานการณ์ใดๆ และจะไม่มีเงื่อนไขที่จะไม่ใช้หรือขู่ว่าจะใช้นิวเคลียร์กับรัฐที่ไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ จีนเป็นรัฐอาวุธนิวเคลียร์เพียงแห่งเดียวที่ใช้นโยบายดังกล่าว จีนจะยังคงมุ่งมั่นที่จะปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงที่ถูกต้องตามกฎหมายและรักษาสันติภาพและเสถียรภาพของโลกเป็นสำคัญ จีนไม่เคยเปิดเผยคลังหัวรบนิวเคลียร์ของตนต่อสาธารณะซ่งจงผิงผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและผู้วิจารณ์รายการโทรทัศน์ของจีน ตั้งคำถามถึงการคาดคะเนของ SIPRI ว่าเอาข้อมูลมาจากไหน และขาดหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ทั้งที่จีนไม่เคยเปิดเผยหรืออวดอ้าง ข่าวประชาสัมพันธ์ของ SIPRI ยังอ้างคำพูดของนักวิเคราะห์ ที่อ้างว่าเป็นการยากมากขึ้นที่จะปรับแนวโน้มนี้ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่จีนประกาศ ให้มีกองกำลังนิวเคลียร์ขั้นต่ำที่จำเป็นต่อการรักษาความมั่นคงของชาติ ทรงปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ว่าไม่ถูกต้องอย่างเห็นได้ชัด ผู้สังเกตการตั้งข้อสังเกตว่าขณะที่ความแข็งแกร่งของประเทศที่ครอบคลุมของจีนพัฒนาขึ้น มีความจำเป็นในการปรับปรุงคลังอาวุธนิวเคลียร์ให้ทันสมัย เพื่อใช้เป็นเครื่องยับยั้งที่น่าเชื่อถือ และปกป้องความสำเร็จของการพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงความพยายามในการยับยั้งที่ครอบคลุมและเชิงกลยุทธ์ของสหรัฐ ซึ่งรวมถึงมาตรการทางทหารที่สหรัฐเคลื่อนไหวมาโดยตลอด เป้าหมายของการปรับปรุงคลังแสงนิวเคลียร์ของจีนให้ทันสมัยก็คือ เพื่อ ปกป้องความมั่นคงของชาติ ยับยั้งความเป็นเจ้าโลก และจีนไม่มีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐและรัสเซียแต่อย่างใด ข้อเท็จจริงของจำนวนหัวรบนิวเคลียร์คงไม่ถูกต้องสมบูรณ์เพราะไม่มีใครบอกความจริงในเรื่องความลับทางทหาร ต่างก็แอบสอดส่องกันอยู่ ยิ่งการต่อสู้ระหว่างมหาอำนาจเดี่ยวแองโกลแซกซอนที่นำโดยสหรัฐกำลังขับเคี่ยวอย่างหนัก กับมหาอำนาจโลกหลายขั้วที่มีรัสเซียจีนเป็นแกนนำ การออกมาเปิดเผยยังมีวาระซ่อนเร้น ต้องการผลบางประการ ปรากฏการณ์นี้ย่อมนำมาสู่ความวิตกกังวลต่อสงครามใหญ่ที่หากเกิดขึ้นก็คงหนีไม่พ้นสงครามนิวเคลียร์ และนั่นก็หมายถึงความล่มสลายของมนุษยชาติครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง